สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมที่รักนะฮะ เออรู้ไหมว่าก่อนเริ่มคลิปเนี่ยจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรรู้ป่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยกูจะต้องเชเอ่อเช็คหัวกระบาลกูก่อนนะฮะ แล้วแผงบังแดดก็จะบังอีกล้องนี้พอดี แล้วก็เรื่องที่ปวดกระบาลของรถคันนี้อยู่เรื่องหนึ่งก็คือ
อืม
ไฟแต่งหน้าบนแผงบังแดด มันก็ยังคงไม่แถมมาให้เหมือนเคย
ไม่มีทั้ง ไม่มีทั้งสองข้าง
อ่ะให้ดูดิ อ่ะเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งสองข้างนะฮะ คือไม่แถมมาให้เลยนะฮะ อ่ะส่วนไอ้ไฟตรงตรงนี้นะครับ ก็ยังคงเป็นชุดเดิมในกับ Honda City และ Civic เช่นเดิม อ่ะกระจกมองหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ
อืม
เราเริ่มกันแบบนี้เลยนี่แหละครับ Honda Civic Hatchback คุณผู้ชมอยู่กันกับ
ครับ
Jimmy และพี่แพนใน Headlightmag The Clip Check Check Out วันนี้อยู่กันสองหน่อเนาะ
ครับ
อืม ในระหว่างที่เรากำลังดูไอ้รถคันข้างหน้าเขากำลังดูจะถ่ายรูปเซลฟี่จูจีกันนะฮะแต่อย่างไรก็ตามนะครับ
อือฮึ
คลิปของเราก็ดำเนินต่อไป
เออ
นะ เพราะในระหว่างนี้คือคุณผู้คุณผู้ชมจะไม่เห็นว่าเรากำลังเห็นอีอ่ารถที่มาจอดอยู่ตรงริมทางของเราตรงนี้เนี่ยเขาก็แอบจูจีกันนิดๆหน่อยๆนะฮะไปคู่เกย์แล้วมั้งบอก <laughs> ดูเถื่อนดีนะฮะ ไม่ใช่อะไร <laughs> โอเคโอเค
ทุย
back to the story Civic Hatchback คือรถที่หลายๆคนก็ถามถึงว่าเมื่อไหร่พี่ Jimmy จะมา test นะครับ อย่างนี้บอกใจเย็นคุณเหนื่อย
บางทีกูอยากจะถามมากเลย รถแม่งยังไม่ทันเปิดตัวเลย เมื่อไหร่จะ test ครับ test หรือยังครับเออมึงคิดว่ารถยนต์เนี่ยเป็นถุงยางในเซเว่นเหรออยากได้ก็ขับมอไซค์ไปซื้ออะไรเงี้ย
เอ้ยใจเย็นเหมือนกันไม่ขนาดนั้น คือเราเข้าใจไงว่าบางทีเนี่ยคุณผู้อ่านเขาก็จะเข้าใจว่าเราจะมีโอกาสได้เข้าถึงรถรุ่นใหม่ๆก่อนใคร
ไม่มี คนธรรมดา
อืม
คนอื่นเขาได้เมื่อไหร่เราก็ได้เมื่อนั้น
ถูก ถูกนะฮะ อืม เพียงแต่ว่าเราก็ฉกชิงออกมาให้ได้เร็วๆหน่อยกว่าชาวบ้านเขานิดนึง ก็แค่นั้นเอง
อืม
อาจจะมีเรื่องราวฉกชิงฉกชิงตบตีตบอ่าฉกชิงตบตีบ้างนิดหน่อยไม่เยอะ อ่าว่าไป เฮ้ยเฮีย
ฉกไง
อุ้ยตกใจสัตว์ เหี้ยมึงเล่นอะไรก็แบบ
กูมึงมึง
ง่วงง่วงอยู่นี่กูตื่นเลย
มึงแบบ มึงแบบฉกจริงฉกจริงกูคิดได้
ชี้นี่ก็แบบน่ากลัวไปป่ะ เฮ้ยกูยังกลัวอยู่
ยิ่งยิ่งดึกกูยิ่งบ้า
ไม่เอาแล้วโอเค ในความเป็นจริงของ Civic Hatchback นั้นเครื่องยนต์เกียร์ feeling พวงมาลัย เบรก ช่วงล่างด้านหน้าเออมันก็เหมือนกับ Civic Sedan ปกตินั่นแหละเพียงแต่ว่าช่วงล่างด้านหลังอาจจะมีอ่า part number ที่ต่างกันนิดนึงนะฮะแล้วก็อืม
อ่าอันนี้ยังยังไม่ยังไม่ confirm นะแต่ว่า
ยังไม่ confirm นะอืม
ได้ยินมาว่าสปริงหลังไม่เหมือนกับตัวซีดาน อาร์ เอส
ใช่แล้ว
อ่าอันนี้ไม่ confirm นะ แต่ว่าเอ่อลูกหมากหลังเนี่ยจะไม่เหมือนกันเพราะว่าของ อาร์ เอส เนี่ยเขาจะได้ลูกหมากแบบพิเศษของเขาที่เป็น
อ่า
liquid fill bushing
ถูกต้องถูกต้องนะครับ
ครับ
ส่วนของ Turbo เอ่อส่วนของ Turbo Hatchback ตัวนี้เนี่ย setting ช่วงล่างจะคล้ายๆกันกับตัวซีดาน Turbo ธรรมดาที่ไม่ใช่ อาร์ เอส
อืม
จะไปในแนวนั้นนะต้องบอกกันก่อนนะ
เออคล้ายมาก
หลายคนจะเข้าใจผิดว่าโอ้ยซื้อตัว Hatchback มาช่วงล่างน่าจะได้เป็นแบบเดียวกันกับตัว อาร์ เอส ผมเมื่อ
ไม่
ไม่นะจ๊ะอย่าเข้าใจผิดนะจ๊ะ
ยางก็ไม่เหมือนครับ Jimmy
ยางก็ยังเป็น Yokohama Advan Decibel ซึ่งเขาก็จะเคลมของเขาในงานโฆษณาบอกว่าเออมันก็เก็บเสียงนุ่มขึ้นเงียบขึ้นแต่กูวิ่งจริงๆมันก็ไม่ได้เงียบไปกว่ากันเท่าไหร่หรอก
เออแต่ว่าตัว อาร์ เอส เนี่ยจะได้ยาง
อืม
Bridgestone Turanza อี อาร์ สามสิบสาม
อ๋ออีทารันทูล่านั่นนะ
เอ่อ Bridgestone Tarantula เนี่ยซึ่ง คือพอมาวิ่งเทียบกันแล้วนะหลังจากที่ผมขับตัวอาร์เอส
อืม
เสร็จ
อืม
แล้วก็มาขับตัวนี้
อืม
แต่ไม่เคยขับตัวซีดาน Turbo ธรรมดานะ
อืม
รู้สึกว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้คันนี้หลายคนบอกว่านิ่มขึ้นเนี่ย
อืม
ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากยาง
ใช
เพราะอะไรทำไมถึงคิดแบบนั้น
่
เพราะว่าเวลาวิ่งผ่านถนนที่มันขรุขระเล็กๆอ่ะกรวดๆเล็กๆไอ้นี่รูดไปแบบนิ่มๆเลย
อืม
เกือบจะเคลิ้มอ่ะ
อืม
เออแต่พอเจอพวกปูดใหญ่ๆหรือคอสะพานตั้งๆกันชันนะ
ก็ตึงอยู่ดีอ่ะ
สุดท้ายเหมือนเดิม
ก็ตึงตังอยู่ดี
อืมเพราะฉะนั้นผมเลยเลยคิดว่านะครับว่ายางเนี่ยน่าจะมีผลส่วนเรื่องความเงียบก็ รู้สึกเงียบลงนิดนึงแต่ว่าก็รู้สึกได้เพราะว่ามันเป็นลักษณะดอกยางที่เป็นเล็กดอกยางเก็บเสียงเลยอ่ะ
ถ้าความเงียบในแง่ของอ่า เสียงยางจากพื้นถนนเนี่ย โดยส่วนตัวนะ
อืม
ว่าดังไม่แพ้รุ่น หนึ่งจุดแปด อะดังคือเงียบกว่ารุ่น หนึ่งจุดแปด ลงมานิดนึงแต่ว่าตัว อาร์ เอส จะเงียบ กว่ากันอีกนิดนึงอันนี้อันนี้เรามองแบบนี้นะแต่ว่าของแพนอาจจะได้ยินว่าตัวนี้จะเงียบกว่าตัว อาร์ เอส ถูกไหม
คือมันเหมือนกับว่าถ้า ถ้าวัดเสียงยางอะวัดจากเสียงการกลิ้งของยางอะอันเนี้ยเงียบ
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นเสียงลมหรือเสียงแบบ มันจะมีเสียงแบบกลวงๆซึ่งยังไง Civic มันก็มีมันไม่ใช่เบนซ์หรือ บี เอ็ม อะ
อืม
มันก็จะไอ้ตรงนั้นมันก็ยังอยู่อะเออ
ถ้าการเก็บเสียงของเอ่อตัวรถจากภายนอกนะครับ เอ่อไล่เรียงกันเลยนะ อีเงียบสุดเนี่ยยังเป็น Turbo อาร์ เอส อีรองลงมาเนี่ยนะฮะ มันก็จะดังขึ้นมานิดนึงก็คืออีตัว Hatchback เนี่ยแหละ และไอที่ดังชิบหายไปป่วงก็คือ หนึ่งจุดแปด อี แอล
หนึ่งจุดแปดดังดังสุดเพราะว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะเพราะว่า
อืม วัสดุซับเสียงหายไป
เออ
ลดต้นทุน นะจ๊ะ
แต่ว่ามีคนเขารื้อแล้วนะข้างข้างใต้ท้องเนี่ย
อืม อืม
ในรถเนี่ยเหมือนกันเลย
อืม หรอ
เออ
แล้วมัน มัน เอ้ย เดี๋ยวก่อน มัน มัน มันดูเหมือนกันก็จริงนะ แต่ถ้าจำได้มันจะมีอยู่บางจุดที่ต่าง เพราะมี มีน้องเคย เคยเล่าให้ฟังเรื่องนี้เหมือนกันนะ
ใช่ใช่แต่ว่านั่นแหละพอเราบอกงี้ปุ๊บก็มีคนเขาไปรื้อดูเลยจอดข้างกันแล้วรื้อดูเลย
เออ ปรากฏว่าเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันเพราะนั้นก็คือไม่รู้ว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับการ coating ข้างใต้อีกทีหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้ส่งเมลหา Honda แล้ว Honda ไม่ตอบจ้า
Honda ไม่เคยตอบอะไรเรื่องพวกนี้กับเราหรอกฮะ เขาจะตอบอย่างเดียวก็คืออะไรก็ตามที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ อ่า อะไรก็ตามที่ญี่ปุ่นบอกว่าให้พูดได้ แต่อะไรก็ตามที่ญี่ปุ่นบอกว่าพูดไม่ได้ก็ไม่พูด
อืม
คือต้องขึ้นอยู่กับว่า แอล พี แอล Large Project Leader หัวหน้าวิศวกรคนนั้นเขาเคี่ยวขนาดไหน คือถ้าเป็น ซี อาร์ วี ใหม่เราคาดว่าคงจะพูดหมดมากกว่านี้ แต่ถ้าเป็น Civic เนี่ยเนื่องจากว่าแม่งานมันเป็นฝั่งอเมริกา
โอ้ย จริง
เพราะฉะนั้นเขาพูดน้อยกว่าปกติอยู่แล้ว
จริง จริงๆจะพูดก็พูดมาเหอะคนหนึ่งตบหนึ่งจุดแปดจ่ายเก้าแสนอีกคนซื้อพันห้า
อืม
Turbo จ่ายเป็นล้านกันคือถ้าแค่บอกว่าเงียบกว่าผิดตรงไหนวะ
นั่นน่ะสิ
เออโปร่งใสหน่อยดิ
บ้าบอ เออ
แต่ก็นะก็คือความเงียบเอาเงียบผมก็ผมว่าก็แล้วแต่ละกันแต่ผมคิดว่านะไอเนี้ยมันก็จะอยู่ถ้า
อืม
หนึ่งจุดแปด ดังเท่านี้นะไอตัว หนึ่งจุดห้า มันก็จะเงียบกว่าไอนี่ก็จะอยู่เกาะเกาะกลุ่มเหมือนพวกเขาอะแต่มันก็
อืม กลางๆอ่ะอืม
มันก็ไม่ได้แบบเงียบขึ้นชัดเจนหรือฉีกออกมาจากพวกอะก็ถ้าคุณรับตัวพันพันแปดได้ไอนี่ก็ดี
โอเค ทีนี้ ความแตกต่าง ระหว่างตัวซีดานกับแฮชแบ็กเอา in general part ก่อน เอาในทั่วๆไปนะ
ก็ต้องไปถามนายพลเพราะว่าเป็น General Part ไม่ใช่ Commander Part อาจจะแล้วมันจะยิ่งยิ่งยิ่งไล่ลงไปก็มี Lieutenant Part นะแล้วถ้าเกิดว่าเป็น Private Part นี่กูยิ่งตอบไม่ได้เลย
กูไล่ให้มึงไปซื้อเรือดำน้ำอะไรมาดีไหมเนี่ยฮะ
เออ
อีฮอ
เอาดีขอชั้นกิโลของรัสเซียนะชอบ
จ้า
คืออย่างนี้
อืม
อ่าเรื่องความต่างภายนอกเนี่ยกันชนหน้าต่างนะฮะ
อือฮึ
กันกันชนหน้ากันชนหลังประตูท้ายอย่างเงี้ยมันไฟท้าย
ประตูประตูคู่หลัง ประตูคู่หลังไม่เหมือนกันนะ
ประตูคู่หลังไม่เหมือน
ประตูคู่หลังไม่เหมือนและแผงประตูคู่หลังก็ไม่เหมือนด้วยจ้ะ ดูดีๆ
เอออันนี้ไม่ได้สังเกต
ดูดีๆ ฉันสังเกตมาเรียบร้อยแล้ว มันต่างกันแค่อีอีท่อนบนของมันแค่นั้นนิดเดียวนะจ๊ะ
เออ อืม
แล้วก็เอาจริงๆ คือบานประตูคู่หลังเนี่ย กระจกหน้าต่างเนี่ย เอ่อ ไอที่เป็นกระจกตรงช่วงหูช้างตรงนั้นนะถ้าดูดีๆเนี่ย มันไอตัวนี้มันจะเตี้ยกว่ากันนิดนึง
รีบเล็กกว่า
รีบเล็กกว่า แล้วก็ถ้าคุณจะต้องก้มหัว เพื่อที่จะมุดลงมานั่งที่เบาะหลัง คุณต้องก้มมากกว่าตัวซีดานนิดนึง
อ่านิดนึง
อ่า นิดนึงจ้ะ และ เนื่องจากการทำรถแฮชแบ็กรุ่นนี้จำเป็นจะต้องทำไอ้เสาไอ้ไอ้โครงสร้างบริเวณแนวขอบ ประตูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังให้หนาและใหญ่พอสมควรเพื่อผลทั้งเรื่องทั้งเรื่องการทรงตัวเรื่องของการบิดตัวโครงสร้างตัวถังเรื่องความปลอดภัยและการพลิกคว่ำและบ้าบอคอแตก อีคานข้างบนนะฮะด้านหลังตรงนี้แม่งเลยหนาและใหญ่เลยใช่ฮะ
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมฮะในขณะที่ความสูงของรถเท่าเท่ากันไล่เลี่ยกันกับตัวซีดานแล้วตัวซีดานคุณลงไปนั่งแล้วเนี่ยรถเตี้ยขนาดนั้น เบาะนั่งด้านหลังมันเตี้ยก็จริงแต่คุณนั่งแล้วหัวคุณไม่ติดยังเหลือพื้นที่
นี่ผมผมนั่งแล้วปัดมือผ่านสบายๆเลย
แต่พอเป็นตัวแฮชแบ็กปุ๊บ หัวติดปากชนกับเพดานกึด
เฮีย ของ
หมดกันแล้วไถเอาเส้นผมชั้นอีกประมาณสามเส้นซึ่งมันก็บางอยู่แล้วมันก็ยังไถอีก
ของ ของ ของแกเนี่ยเฉียวของฉันต้องนั่งงี้เลย เพราะลองนั่งตอนไปมอเตอร์โชว์ลองผุดลุกผุดนั่งเลยสองคัน เออเบาะหลังเสียความสบายไปจริง
จ้ะ
อืม
แล้วก็แถมให้นิดนึงในฐานะคนที่ไปนั่งตัวยุโรปมาที่เจนีวามอเตอร์โชว์เขาบอกว่าเบาะผ้าตัวยุโรปนั้นโห โคตรเสียดายเลยน่าจะมาเมืองไทย ผ้าใช้ได้ผ้าด
คน คนไทยชอบหีนังไงรถคนไทยมีคติว่ารถรุ่น
เออ
top top ต้องได้เบาะหนัง มึงเอาขายหนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าแล้วเป็นเบาะผ้ามาเนี่ย มีเจ้าเดียวที่ขายรถราคาเป็นล้านแล้วเบาะผ้าแล้วคนไม่ด่าครับ
คนด่า ใคร
ซูบารุ เอาหรือหรือไม่จริง
เออผมคิดได้ไงวะ
อืม
เออว่ะ anyway
อืม
เบาะหลังนะครับความต่างของมันเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เบาะรองนั่งเพราะเบาะรองนั่งน่ะแบนแล้วก็มีมุมเงยอยู่ประมาณหนึ่งพอสมควรนะแล้วก็ยาวกำลังดี
ครับ
นั่งแล้วมันก็โอเคมันก็ไม่มีปัญหาอะไร อ่าสิ่งที่ต่างคือพนักไอ้ด้านหลังนี่ไอ้ พนักพิงหลัง
อืม
ไม่เหมือนตัวซีดาน เพราะตัวซีดานมันพับไม่ได้
อ่า
ตัวแฮชแบ็กแยกพับสองฝั่งซ้ายขวา หกสิบ สี่สิบ ได้
โอ
และมี
้
พนักศีรษะก้อนใหญ่โตมโหฬารกว่าตัวซีดานเรียงกันมาให้สามชิ้นในขณะที่ซีดานให้มาแค่สองชิ้น
อืม
แต่ใครก็ตามที่ยังบ่นเรื่องไอ้แผงพลาสติกที่อยู่ตรงบริเวณ
ด้านข้าง
ด้านข้างนะครับอีแฮชแบ็กมันก็ยังมีเหมือนเดิมนะ ไม่ได้ต่างกันเลยและจะบอกว่าไม่ต้องไปด่าว่าทำไมของสเปคไทยให้มาห่วยอย่างงุ้นอย่างนี้ อีเวอร์ชัน Civic Hatchback ที่ขายในยุโรปที่เปิดตัวในยุโรปก็เป็นเหมือนกันและ Civic Type R ใหม่มันก็เป็นแบบเดียวกัน
ก็เป็นเหมือนกัน ห่วยอย่างเท่าเทียมทั่วโลกนะครับ
ตั้งแต่รุ่นถูกสุดยันแพงสุด Type R ตัวท็อปที่บ้านแรงๆอีแผงพลาสติกนั้นมันก็ยังอยู่
อืม
จ้า เพราะฉะนั้นเลิกบ่น
อืม
มันเฮงซวยมาตั้งแต่แรก <laughs> เฉพาะพานั้นนะ
อ่า
อ่าแล้วก็ นอกเหนือจากนั้นเอาตรงๆคือเบาะนั่งคู่หน้าเหมือนกัน
เหมือนกันเลย
พนักศีรษะดันกันมานิดนึงไม่เยอะยังพอรับได้
อ่า
แผงประตูทุกสิ่งทุกอย่างวางแขนอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมวางสบายกำลังดี แล้วก็ตำแหน่งนั่งขับจะเตี้ยกว่ารถทั่วๆไป ถ้าคุณปรับเบาะลงเตี้ยสุดนะครับ ก็คือจะเตี้ยคล้ายๆกับรถในยุคโบราณกาลก่อนหน้านี้ การลุกเข้าออกนั้นมันก็จะ เป็นในเชิงของรถสปอร์ต คุณก็อาจจะต้องออกแรงค้ำยันตัวเองยกตัวเองขึ้นไปนิดนึงนะ
ใช่ โอ้โห วันไหนเจ็บเข่านี่เหี้ยเลยโดนมาแล้ว
แต่ผมอยู่กับรถคันนี้ผมสบายไง มีความสุขมาก
เออ จ้ะดีใจด้วย
เพราะว่าตำแหน่งนั่งเตี้ยได้ใจ โอ้ยมีความสุขจังเลย สิ่งที่ต่างออกไปอีกอย่างหนึ่ง อีชิ้นนี้เนี่ย จริงๆแล้วมันก็จะ คล้ายๆกันกับพวก พี่ๆน้องๆของมันนะฮะ แล้วชิ้นนี้ต้องบอกเลยว่าอย่าเอานิ้วนิ้วขูดนะ เป็นรอยง่ายมากบอกไว้เลย
อืม
แต่ถ้าลูบไปโอ้ยงามงอนเลยทีเดียวนะฮะ แผงหน้าปัดให้มาเป็น layer อย่างนี้ดีไซน์สวยนะครับ หน้าจอต้องบอกก่อนว่ากด Home อีมันก็คืออีชุดเครื่องเสียงแบบมาตรฐานทั่วไปของ Honda ใน รุ่นใหม่ๆ ก็เหมือนกับยกมาจาก Civic ก็แหละ เพียงแต่ว่าไม่มีระบบนำทาง Navigation System
ซึ่ง อาร์ เอส จะมี
และไม่มีระบบ Lane Watch
อ่า
ซึ่งก็คืออีที่เปิดไฟเลี้ยว แล้วก็จะมีกล้องอยู่ตรงใต้กระจกมองข้างนะฮะ
ฮะ อันนี้จะไม่มี
แล้วก็ รุ่นนี้จะไม่มีนะครับกล้องมันจะโชว์ที่ตรงนี้
ครับ
Honda รุ่น Civic Hatchback จะไม่มี Air Auto ก็เหมือนกัน
เป็น Air Version พันห้านะฮะเพราะถ้าพันแปดมันจะมันจะมันจะไม่ใช่ Dual Zone
ถูกต้องนะครับ
อ่า
แล้วก็ถ้าสมมุติกรณีที่หน้าจอคอมพิวเตอร์คุณพังนะฮะ แอร์คุณยังพอจะปรับได้อยู่นะ แต่ว่า คุณก็จะมองไม่เห็นหาอะไรเลย
ปรับ speed พัดลมไม่ได้
ใช่ครับ
เออ
ตามนั้นต้องทำใจนะฮะ
อ่า
นอกนั้นเบรกมือไฟฟ้าพร้อมกับ auto brake hold ยังมีฮะมีมาให้เหมือนเด
มีมาให้เหมือนิเดิมเกียร์สามารถปลดเกียร์ว่าง
ม
โดยทิ่มกุญแจเข้าไปในรูนี้แล้วก็เลื่อนมา N จอดขวางชาวบ้านเอาเข็นได้นะฮะ
อ่า แล้วก็มีปุ่มใบกัญชา Econ Mode มาให้
อ่า
อ่า มือจับศาสดายึดเหนี่ยวจิตใจมีมาให้สี่ตำแหน่งครบเลย
หนึ่งสองสามสี่ตำแหน่ง
ชัยโย
อ่า
อ่า นอกเหนือจากนั้นอีกจุดหนึ่งคือไอชุดมาตรวัด มันจะเป็นสีฟ้า เป็นแบบเดียวกันกับรุ่น Turbo ปกติ
อ่า
ซึ่งมันจะมีอ่าวัดวัด boost ของ Turbo มาให้ด้วย
ใช่แต่เป็นสีฟ้าในขณะที่ อาร์ เอส จะเป็นสีแดง
ใช่แล้วจ้ะ
นะครับข้อมูลเสริมครับถ้าใครอยากได้มาตรวัด อาร์ เอส นะฮะ สั่งได้นะครับ
อืม
หมายถึงไม่ไม่ได้สั่งกับ Honda นะคือสั่งกับคนรับหาอะไรข้างนอกอ่ะจ่ายประมาณหมื่นห้าหมื่นหกมั้งแล้วก็
เออ
ค่าแรงนิดหน่อยปุ๊บเสียบใส่ได้เลย
ชัยโยนะครับ
สีแดง ครับ
ใบปัดน้ำฝนก็จะมีเพิ่มมาให้ก็คือด้านหลังนะฮะ พร้อมกับการควบคุมต่างๆก็อยู่ตรงนี้
อ่า
ก้านสวิตช์ต่างๆตรงนี้ แล้วก็อ่ะแถมให้อีกนิดนึง มีแป้น paddle shift มาให้
อ่า Paddle Shift นี่ตัว หนึ่งจุดห้า Turbo ธรรมดาจะไม่มีนะฮะ
ถูกต้องครับ อ่า แต่ตัวนี้ก็มีมาให้นะ
เออ
แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมชุดเครื่องเสียงชุดอะไรต่างๆอ๋ออีกจุดหนึ่งนี่ไอ้สวิตช์ตัวไอ้สไลด์เนี่ย
นี่สไลด์ ปกติเวลาเพิ่มเพิ่มหรือลดเสียงเนี่ยสามารถสไลด์นิ้วได้ในรุ่น อาร์ เอส กับรุ่นอื่นๆนะ
อืมอืม
รุ่นอื่นๆที่เป็นซีดานได้หมดยกเว้น หนึ่งจุดแปด อี ตัวถูกสุดแต่พอมาเป็น
อืม
Hatchback เขาเอาตัวสไลด์ออกซึ่งบางคนไม่ชอบแต่ผมก็แต่ผมโอเคนะ
อืมซึ่ง
ปกติมือชอบไปโดนแล้วมันก็จะรำคาญ
แล้วก็มี Cruise Control มาให้พร้อมกับไฟหน้าออโต้นะจ๊ะ ผมดีใจมากเลยนะที่ไอ้ระบบไอ้ไอ้สไลด์ตรงเนี้ย
อ่า สไลด์สไวป์เนี่ย
เอาออกไปซะได้ก็ดี เพราะว่าโดนแล้วรำคาญมาก แล้วจู่ๆขับๆจู่ๆมือก็ไปกดปุ่มแล้วไปโดนเข้าเนี่ยเพลงก็จะดังฟึดขึ้นมาแล้วเราแบบเสียสมาธิในการควบคุมรถเลย ซึ่งไม่ไม่ไม่งามเลยจริงๆนะฮะ
เออคันนี้จะบอกว่าถึงที่ก้านปัด <coughs> เมื่อกี้เราจะเห็นว่ามี off int on อะไรพวกนี้นะ
อืม
ไม่มีคำว่า auto แต่จริงๆ
อืม
เมื่อคุณขยับเป็น int อ่ะคือจังหวะปัดแล้วหยุดอ่ะนั่นแหละคือ auto
อืม intermittent นั่นเองนะฮะ
อ่า intermittent แต่ว่าเป็น auto รวมอยู่ในนั้นด้วยปรับตามความเร็วรถกับปริมาณน้ำฝนอันนี้ลองแล้ว
ใช่แล้ว
work
ส่วนชุดเครื่องเสียงคุณภาพเสียงก็โอเคฟังได้ใช้ได้ในระดับราคาของรถนะฮะ
อ่า ครับ
เสียงใสเสียงเบสกำลังดี แล้วก็มีลำโพง tweeter มาให้ทั้งสองฝั่งอย่างนี้นะ
ใช่ มีนอกจากพวกอของที่เราพูดไปว่ามันต่างจากตัว อาร์ เอส นะนะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่ต่างกัน แต่มันก็คือเพิ่มขึ้นมาในรุ่นปี สองพันสิบเจ็ดอ่ะคือระบบ auto lock ประตู ล็อกประตูอัตโนมัติ
อืม อืม
ซึ่ง สองพันสิบหก ตอนเปิดตัวไม่มี แล้วคนก็ด่า
อืม อืม
ปีนี้เขาเลยใส่มาให้
อืม
แล้วก็คุณสามารถสั่งเลือกได้ด้วยว่าจะให้มันทำการล็อกเมื่อคุณ shift ออกจากเกียร์ P หรือให้ล็อกเมื่อรถมีความเร็วแล้ว
อ่า
หรือจะสั่งให้อ่ะเมื่อกี้ล็อกจะให้ปลดล็อกตอนไหนตอนดับเครื่องหรือตอนสับเกียร์เข้า P
ครับ
เซตได้ผ่านหน้าจอกลาง
ทีนี้อ่าอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาของฝาท้ายก็คือไอ้แผงบังสัมภาระ
อ่า
ซึ่งแผงบังสัมภาระนี้คือถือว่าเป็นดีไซน์ใหม่ที่ผมไม่เคยเห็นเลย ปกติแล้วนะครับ แผงบังสัมภาระในรถพวก Hatchback หรือ Station Wagon นั้น เมื่อคุณเปิดฝาท้ายขึ้นมา คุณต้องเอามือเนี่ยไปดึงมาแล้วมาเกี่ยวแล้วมาล็อกไว้ที่ด้านข้างใช่ไหมที่แผงด้านข้าง
อ่า
อีรุ่นนี้มาแปลก มันมาคล้ายๆกับทรงโต๊ะรีดผ้า คือคุณลากมาจากฝั่งซ้ายลากแล้วก็ไปวางกรึบ
เออแปลกไม่เคยเห็น
ลงล็อกฝั่งขวา เออไอเดียดีงามนะ เออ แล้วที่สำคัญคือที่ตัวแผงที่ตัวเอ่อตัวบานประตูฝาท้ายหลังเนี่ย มันก็จะมีแผงบังสัมภาระของมันอยู่แล้วอันอยู่ชิ้นหนึ่งเหมือนกัน
อ่า
กำลังสงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมไม่ทำให้มันเป็น integrate เป็นชิ้นเดียวกันแล้วก็ลดต้นทุนไปเลยวะ
อืมนั่นแหละดิ
เออ แล้วจะทำต้นทุนให้มันแพงอย่างนี้ขึ้นมาทำไม แต่ว่าเชื่อว่าที่ Honda ทำมาแบบนี้คงคิดมาประมาณหนึ่งแล้วแหละว่ามันคงต้องแก้ปัญหาอะไรบางอย่างแล้วแก้ไม่ได้ ก็ด้วยด้วยทรงท้ายของรถมันเป็นแบบนี้
อืม อ่า
ก็นะจ๊ะ
ครับ
<laughs> มีไฟในห้องเก็บของหลังด้วยนิดนึง ก็แต่ที่เห็นนะก็ไม่ได้สว่างอะไรเท่าไหร่
อืม ครับ
อ่าระบบแล้วก็มีตัว เอ่อตัวนี้มีระบบรีโมทสตาร์ท
มีครับ
ไม่มีมาให้นะครับ ก็คือสตาร์ทรถจากตอนที่คุณยืนอยู่นอกรถนั่นแหละ เหมือนกันกับ Civic ตัวปัจจุบัน สี่ ประตูทุกประการ เท่ากับว่าความต่างมีแค่นี้
ใช่
อืมผ่านเวลามาแล้วนะฮะในในวิดีโอ สิบเจ็ด นาที
เนี่ยก็คือเนี่ยสรุปให้หมดแล้วต่างกันอย่างนี้
แค่นั้น
ครับ
ราคา
ราคา Civic หนึ่งจุดห้า Turbo Hatchback ตั้งไว้ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
หนึ่งหนึ่งหกเก้า ในขณะที่ตัวหนึ่ง Turbo ธรรมดาก่อน
เก้า ตัวอาร์เอส
Turbo ธรรมดา
ตัวธรรมดา หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้า
หนึ่งศูนย์เก้าเก้า แล้วก็ตัว Turbo อาร์ เอส อยู่ที่ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
ใช่ แต่ลืมบอกไปเรื่องหนึ่ง
อืม อืม
ไอสิ่งที่รุ่น Turbo Hatchback มีแต่ Turbo ซีดานธรรมดาไม่มีคืออะไรรู้ไหม
คือ
แอร์แบ็กข้าง ม่านทุกมุม
ม่านมีมาให้
อืม
ม่านลมนิรภัยมีมาให้ โอ
ใช่ แต่ว่าตัว
้
Turbo ธรรมดาซีดานไม่มีนะ ไม่มีม่าน
อ่า
ไม่มี paddle shift
อืม
อะไรอย่างงั้น
ได้นะครับ ทีนี้มาดูสมรรถนะกันบ้าง เครื่องเหมือนกัน เกียร์เหมือนกัน
เหมือนกันเลยครับ
แอล สิบห้า บีเจ็ด
บี เจ็ด
สี่สูบ Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว หนึ่งพันห้าร้อย ตีซะว่า หนึ่งจุดห้า นี้ละกันนะนะ
หนึ่งจุดห้าลิตร
อ่า แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุด
สองร้อยเท่าไหร่
สองร้อย กว่าๆนิวตันเมตร อืม ไปดูได้ในสเปค
อ่า
อ่ะโอเค ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวรีวิวนี้จะขึ้นก่อนที่ก่อนที่คลิปนี้จะขึ้น
คลิปจะมา
อ่า อัตราเร่ง อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราวัดที่เกียร์ D นะ
ครับ
ซีดาน Turbo หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส มันได้ แปดจุดเจ็ดเก้า วินาทีใช่ไหม
อ่า
อีนี่ แปดจุดแปดศูนย์
ก็ถือว่าไม่ต่างกันเลยแล้วกัน
ไม่ต่างกันนะฮะ อัตราเร่งแซง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เกียร์ D เฉลี่ย หกจุดหนึ่งสามวินาที
หนึ่งสาม
เร็วกว่าซีดาน หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส หกจุดสองศูนย์ วินาที อยู่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด วินาที
ก็ถือว่าพอกันนะ
Top speed ล็อกเท่ากันเป๊ะ สองร้อยเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ หกพัน รอบต่อนาที ทันทีที่เหยียบคันเร่งเต็มและถึงที่ สองร้อยเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงปุ๊บ boost ของ Turbo ก็จะลดลงมาทันที
อ่า
เช่นเดียวกันนะครับ ความเร็วสูงสุดนะเกียร์ เจ็ด นะฮะ ก็เท่ากันอีก แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที
ครับ
หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที
ครับ
ความเร็วบนมาตรวัด หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง จี พี เอส ขึ้นที่ เก้าสิบหกจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอเค
ความเร็วมาตรวัด หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จี พี เอส จะขึ้นที่ หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่า
อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง Fuel Consumption เราทดลองมาตรฐานเดิมคือ วิ่ง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เปิดแอร์และนั่งสองคนคือผมกับรู้สึกว่าจะเป็นน้องเติ้งหรือน้องโจ๊กนะฮะประมาณนี้ที่ไม่ใช่ผมกับแพนนะ
ครับ อ่า
ช่วยกรุณาเข้าใจกันสมัยด้วย หลายๆคนก็ยังคงเข้าใจว่าเวลา test รถคือเราสองคน test ด้วยกัน ซึ่งถ้าเรา test ด้วยกันอย่าหวังเลยว่าอัตราเร่งมันจะออกมาเป็นแบบนี้ไม่มีวันนะฮะ
สวยแน่นอน
สิบหกจุดสามสาม กิโลเมตรต่อลิตร โดยที่ซีเอ่อซีดาน Turbo ได้ สิบหกจุดเจ็ดสอง กิโลเมตรต่อลิตร นะ
ต่างกันนิดหน่อย นิดหน่อย
แค่นั้น
อืม
นอกนั้นพูดกันตามตรงก็คือ <laughs> คุณก็ไปย้อนเปิดดูอันนี้คลิปของ Civic Sedan Turbo อาร์ เอส ยังได้เลย แต่ความจริงแล้ว อันนี้คือเฉพาะว่ากันที่เรื่องของ feeling พวงมาลัย feeling ของเบรกอ่าแล้วก็ feeling ของเครื่องอัตราเร่งต่างๆนะฮะ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันจะต่างกันอย่างที่คุณเข้าใจหรือเปล่า ก็ลองดูจากช่วงเช็คเช็คเอาท์ของพี่แพนนับจากนี้เลยแล้วกัน เช็คเช็ค
เช็ค
เอา
เอา
ท์